มีเหมืองทองในแอฟริกาใต้ ที่ทุกคนอยากครอบครองแต่ก็ไม่มีใครทำได้สำเร็จ ใครก็ตามที่เข้าไปในเหมือง เค จี เอส จะต้องถูกฆ่าตาย รัฐบาลเองก็เคยพยายามเช่นกันแต่ก็ล้มเหลว ท้ายที่สุดแล้วอะไรคือสาเหตุของความตาย เรื่องตั้งแต่สมัยโบราณ เหมืองทองนี้เป็นของควีนอลิซาเบธ มีกษัตริย์หลายองค์ ได้พยายามต่อสู้กับควีนอลิซาเบธเพื่อที่จะครอบครองเหมืองทองคำ แต่ก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จเลย ไม่มีใครหน้าไหนสามารถสู้ราชินีและกองทัพขนาดใหญ่ของพระองค์ได้ ผู้ที่ข้ามเขตเข้ามา จะถูกราชินีสังหาร เพราะชีวิตของราชินีอลิซาเบธแตกต่างจากคนอื่นมาก พระองค์เคยอาศัยอยู่ในวังทองคำ และเดินทางด้วยรถสีทอง ภาชนะสำหรับรับประทานอาหารทั้งหมดก็เป็นทองคำ เพราะเหตุนี้ราชินีอลิซาเบธจึงได้ชื่อว่าราชินีทองคำ วันหนึ่งศิราวัตร ผู้ปกครองอัฟกานิสถานได้โจมตีราชินีทองคำ ในระหว่างการต่อสู้เขาพูดกับราชินีว่า
ราชินี พระองค์ไม่สามารถสู้กับเราได้นานหรอก โปรดยอมจำนนต่อเรา มิฉะนั้นพระองค์จะต้องตาย
เจ้าศิราวัตรเจ้ายังไม่ได้ข้าม เขตอันตรายและขอสวามิภักดิ์ต่อข้า การข้ามเขตอันตรายเจ้าจะต้องตายพร้อมกับทหารของเจ้า
ข้าจะข้ามเขตอันตราย และจะครอบครองเหมืองทองคำด้วย ราชินี ข้าขอบอกกับพระองค์ ว่าโปรดมอบเหมืองทองคำให้กับข้าซะ
ทำไมเจ้าถึงคิดจะขู่ข้า เรามาต่อสู้เพื่อวัดกันเลยดีกว่า
ทั้งสองเริ่มต่อสู้กัน ระหว่างการต่อสู้นี้ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง เหมืองทองคำเริ่มทรุดตัวลงเนื่องจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว และราชินีก็สิ้นพระชนม์ในเหมืองนั้นด้วย ส่วนศิราวัตรนั้นก็ได้ขี่ม้าหนีจากแผ่นดินไหวนั้นได้ ข่าวการสวรรคตของราชินี ได้แพร่สะพัดไปทั่วเมือง ทุกคนพูดไม่ออกหลังจากได้ยิน ข่าวว่าราชินีสวรรคตเพราะแผ่นดินไหว อีกด้านหนึ่งศิราวัตรก็กำลัง มีความสุขอย่างมาก เพราะการได้เหมืองทองคำกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาในตอนนี้ เมื่อเขาต้องการที่จะข้ามเขตอันตรายเข้ามา ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นมา และจากการระเบิดครั้งนี้แล้ว ก็มีวิญญาณปรากฏส่องแสงขึ้นมา เหมือนทองคำ เธอเดินตรงไปหาศิราวัตร
<laughs> ศิราวัตรบอกแล้วไงว่าอย่าเข้ามาในเขตอันตราย ข้าเตือนแล้วว่าใครก้าวเข้ามา มันจะถูกฆ่าด้วยน้ำมือของข้าเอง ตอนนี้มีเพียงทหารของเจ้าเท่านั้นที่ต้องตาย เจ้ายังมีเวลาอีก ข้าจะพูดอีกครั้ง ออกไป มิฉะนั้นจะไม่มีใครสามารถช่วยเจ้าให้รอดพ้นจากความตายได้
ราชินี อย่าได้คิดเช่นนั้น ข้าก็กลัวจะถูกทหารของข้าฆ่าเช่นกัน ดี วันนี้ข้าจะกลับไป แต่ข้าจะกลับมาอีกครั้งเพื่อรับเหมืองทองคำนี้อย่างแน่นอน
ถ้าเจ้าจะมารับถึงที่ เจ้าก็จะถูกฆ่าอย่างแน่นอนเช่นกัน ข้าสามารถฆ่าเจ้าตอนนี้เลยก็ได้ แต่ไม่ ข้าจะรอเจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ข้าจะรอดูว่า เจ้าจะได้เหมืองทองคำข้าไปอย่างไร <laughs>
สุลต่านแห่งแอฟริกาใต้เคยเป็นเพื่อนกับศิราวัตรซึ่งตอนนี้เขาได้สูญเสียกองทัพไป เพื่อให้ได้มาซึ่งเหมืองทองคำ เขาต้องการทหารเป็นอย่างมากและต้องการอาวุธเป็นจำนวนมากจากสุลต่าน วันหนึ่งศิลาวัตรพูดกับสุลต่านว่า
สุลต่าน ราชินีอลิซาเบธของท่าน ได้สวรรคตในเมืองของพระองค์แล้ว ถ้าพระองค์ได้มาร่วมรบ และมอบทหารและอาวุธให้แก่ข้า แล้วเราสู้ศึกนี้ไปด้วยกัน เราจะสามารถเอาเหมืองทองนั้นมาได้ แล้วพระองค์จะไม่ต้องการเงินหรือไม่ต้องการสิ่งใดอีกเลยสุลต่านเห็นว่าอย่างไร พระองค์ชอบความคิดของข้าหรือเปล่า
อืม ความคิดของเจ้าเยี่ยมมาก ข้าก็อยากจะร่ำรวยขึ้นเช่นกัน แต่เจ้ายังไม่ได้บอกเลยว่าเหมืองทองอยู่ที่ไหน
ราชินีใช้ชื่อว่าเขตอันตรายหน้าเหมืองทองคำ พระองค์ทรงจะไปกับข้าที่นั่นไหม แน่
นอน บอกมา บอกมาเลยว่าจะไปเมื่อไหร่
วัน มะรืนนี้
สุลต่านและศิราวัตรไปยังเหมืองทองอีกครั้ง แต่ทันทีที่สุลต่านนั้นได้เข้าใกล้เขตอันตราย เขาได้ก้าวถอยหลังทันที ศิราวัตรจึงถามสุลต่านว่า
พระองค์กลัวเหรอ ไม่
ศัตรูของเราต่างหากที่กลัว แต่นี่เป็นเขตอันตรายศิราวัตร ผู้คนนั้นยอมเสียสละชีวิตเพื่อจะได้ครอบครองทองคำ ใครที่ได้เห็น ก็ต้องกลัวเพราะมีกระโหลกของทหารอยู่นับพันที่นั่น วันโลกาวินาศจะมาถึงถ้าใครเอาเท้าเหยียบหัวกะโหลกเหล่านั้น แต่เหมืองทองคำแห่งนี้เป็นแห่งเดียวที่เปล่งประกายต่อหน้าของศิราวัตร ทันทีที่ศิราวัตรเข้าเขตอันตราย ราชินีอลิซาเบธที่สวรรคตไปแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง
ฮ่า ฮ่า ทหารหลายร้อยนายของเจ้า ทหารหลายร้อยนายของเจ้าได้ตายไปแล้ว และข้าก็ได้ ขังวิญญาณทหารเหล่านั้นเอาไว้แล้ว ตอนนี้วิญญาณทั้งหมดเป็นทาสของข้า และข้าคือราชินีอลิซาเบธของพวกมัน ดูเหมือนว่า พวกเจ้าไม่เชื่อข้า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเจ้ากลับมาที่นี่เพื่อเผชิญความตาย หลังจากนี้พวกเจ้าจะกลับไปแบบไม่มีชีวิตเท่านั้น จะมีเพียงศพของพวกเจ้าที่จะไปจากที่นี่ พวกเจ้าชอบแย่งชิงหุ่นระเบิดของคนอื่น นี่ เอาสิ
เออ เออ เออเออเออข้าคิดว่าพระองค์ตายไปแล้ว พร้อม เออ พร้อมกับวิญญาณเออตายไปพร้อมกับวิญญาณของพระองค์อลิซาเบธ ที่กลายเป็นผีกำลังเต้นรำอยู่ รอบศพของศิราวัตร หลังจากที่สังหารศิราวัตรแล้ว ราชินีปีศาจก็เปล่งประกายราวกับทองคำอีกครั้ง พระองค์ทรงมีความสุขมากในเหมืองของพระองค์ จนถึงทุกวันนี้แล้ว เหมืองทองคำก็ยังเป็นสิ่งลี้ลับ ไม่มีใคร เข้าไปแล้ว รอดชีวิต กลับมาได้อีกเลย เพราะมันยังคง ปกครองโดยราชินีอลิซาเบธ